ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ วันนี้ที่จังหวัดบึงกาฬก็ยังคงมีลมหนาวพัดมาเป็นละลอกละลอกนะครับ ในช่วงนี้เราก็เลยทำการ รมควันให้กับทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราใช้รมควันนั้นก็จะเป็นหญ้าสดนะครับ เอากิ่งไม้ใส่ลงไปในถัง สองร้อย ลิตร เสร็จแล้วเราก็จุด รมควันนะครับ สภาพควันตอนนี้ก็มีประโยชน์ในแง่ของการ ขับไล่แมลงต่างๆ ขับไล่ผีเสื้อ แล้วก็เป็นการเพิ่มก๊าซคาร์บอนให้กับสภาพสวนของเรานะครับ อย่างน้อยก็ตลบอบอวนอยู่อย่างนี้ทั้งคืนก็ยังดีครับ เราไม่สามารถที่จะ ป้องกันแมลงทุกชนิดได้ แต่การรมควันนี่ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างพอสมควรนะครับ ในการที่จะช่วย ขับไล่แมลง รวมทั้งสร้างความเครียดให้กับทุเรียนที่เรากำลังหยุดให้น้ำเพื่อที่จะเตรียมตัว เอาดอกในช่วงนี้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ควันก็จะตลบอบอวนอยู่อย่างนี้แหละ สวนของเรานั้นอยู่ห่างจากชุมชน สอง กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ รบกวนเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นี่ครับ อย่างน้อยเราก็รมควันไปเรื่อยๆจนกว่า แมลงจะหนีไปนะครับ เพราะว่าเราพ่นไม่ได้เราก็ต้องรมควันเอา ลมหนาวที่จังหวัดบึงกาฬก็พัดมาวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ พัดตอนประมาณ สิบโมงเช้าของแต่ละวัน แล้วก็จะมาหยุดเอาตอนประมาณ หกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มนะครับ จากนั้นกลางคืนก็อากาศก็จะเย็นๆนี่คือสภาวะที่เอื้อต่อการออกดอกของทุเรียนประจำฤดูกาลนะครับ เรา หยุดให้น้ำเราสะสมความสมบูรณ์ให้เขา แล้วเราก็ รมควันช่วยเพื่อให้เกิดความเครียด แล้วก็อากาศหนาวตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาช่วยในการที่จะสร้างความเครียดนี่ครับ ถือว่าเป็นการดีมากเลยนะครับ ส่วนตัว <laughs> ถือว่าเป็นการชอบส่วนตัวนะครับ การรมควันเนี่ย ช่วยได้เยอะเลย ก๊าซคาร์บอนเนี่ยมันก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนอยู่สองชนิดนะครับ ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันนั้นก็จะมีประโยชน์กับพืช ส่วนก๊าซที่เห็นนี่ก็จะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนอีกชนิดหนึ่ง มีประโยชน์ในพวกขับไล่แมลงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพวกเพลี้ยพวกหนอนไรแดงต่างๆเนี่ยเราก็ คิดว่าหลังจากที่ลมพัดมาสองวันสามวันนี่โอกาสที่ไรแดงจะมาเกาะตามใบทุเรียนก็เยอะขึ้นนะครับ หญ้าที่เราตัดอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ เราก็เอาหญ้ามา รมควัน ใช้ประโยชน์ให้เกิด สูงสุดก็แล้วกันนะครับ เนี่ยเราก็จะรมไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วเราก็ทำการรมควันในลักษณะอย่างนี้แหละครับ รมไปเรื่อยๆทุกวันเท่าที่มีโอกาส นับตั้งแต่ช่วงที่เอาดอกเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่เก็บเกี่ยว เราก็ใช้ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวหนึ่งในการช่วย ในที่สุดเราก็รอดพ้นจาก แมลงต่างๆได้พอสมควรครับ นอกจากที่เราจะรมควันแล้วเราก็สามารถพ่นปัจจัยต่างๆครับไล่ได้เช่นกัน โอเคนะครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ